ผัดหมูลงไปให้สุกกับพริกแกง นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย ถั่วฝักยาว ใส่ลงไปเลยค่ะ ถั่วฝักยาวใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดหมูกับถั่วฝักยาว นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำปลา ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาก็ใส่ประมาณกะเอาประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครทานรสจืด ถ้าใครทาน รสเค็มก็แล้วแต่นะคะ แต่พี่แตนจะใส่ประมาณสองช้อนโต๊ะ นะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็กะเอาค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ซอสน้ำมันหอย ซอสน้ำมันหอยก็ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะหรือหนึ่งช้อน ครึ่งก็ได้แล้วแต่ถ้าคนไหนชอบทานรสจัดหรือว่าเข้มข้นนะคะ แต่พี่แตนจะใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ผัดลงไปรวมกัน กับหมูสับกับถั่วฝักยาวที่เราหั่นแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วย พริกหั่นนะคะ พริกเราก็หั่นขนาดนี้นี่ค่ะ พริกสดหั่นมันจะได้เห็นมีสีสันสด สดสีแดงสดนะคะ กับพริกนะคะ นี่ค่ะ เราก็ผัดลงไปผัดลงไปเสร็จแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆตอนนี้เราก็จะเห็นสีแดงจากพริกสด แล้วก็สีเขียวจากถั่วฝักยาว แล้วเราก็ จะเห็นสีสันแล้วค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาชิมดู ชิมดูซิว่ารสชาติเป็นยังไง พี่แตนว่ามันจะจืดนิดนึง ใส่น้ำปลาลงไปอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ รสจืดรสเค็มนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะตามด้วย ใบมะกรูด ใบมะกรูดบ้านพี่แตนใบใหญ่มากค่ะ เนี่ยใบเท่าฝ่ามือเลยเห็นไหมคะ การใส่ใบมะกรูดเราก็จะ เด็ดเขาเอาก้างออกมานะคะ ให้ก็จะเหลืออย่างนี้นะคะ เพราะว่าบางทีก้างเรา ดูมันแข็งแล้วก็ ดูไม่ดี ดูไม่สวยงามเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยค่ะ นั้นเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปเป็นตอนสุดท้าย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ คั่วกลิ้ง บายพี่แตน เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดแก๊ส ปิดเตา นี่ค่ะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องใส่น้ำเลยนะคะ เพราะว่าน้ำจากหมูสับมันจะออกมา นี่ค่ะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ วันนี้ คั่วกลิ้งของพี่แตน น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พี่แตนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ